สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจอินดีมนะคะ ว่าธุรกิจอินดีมก่อตั้งโดยใคร เจี๊ยบจะมาเล่าประวัติย่อๆให้พี่ๆได้ฟังกันนะคะ พี่ๆจะได้ทำความรู้จักกับธุรกิจอินดีมมากขึ้นนะคะ ว่าธุรกิจอินดีมของเราใครเป็นผู้ก่อตั้ง และมีใครเป็นผู้บริหารบ้างนะคะ ธุรกิจอินดีมของเรานะคะ ก่อตั้งโดยผู้ชายคนนี้เลยค่ะ คุณก้องอัครนิติพลนะคะ เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็ก้องสตอรี่นะคะ แล้วก็เป็นผู้บริหารของมัชชุมโชว์ด้วยนะคะ เป็นผู้บริหารที่มากความสามารถ มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลมากๆเลยนะคะ ท่านได้สัมภาษณ์คนที่ประสบผลสำเร็จในธุรกิจ มาแล้วมากกว่า 2,000 คนนะคะ ท่านได้นำเทคนิคเคล็ดลับต่างๆของคนสำเร็จนะคะ มารวบรวมแล้วก็ก่อตั้งธุรกิจอินดีมนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเรายังมีผู้บริหารมากความสามารถอีก 4 ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกก็คือ คุณโอมรวิพัฒน์รวีเผ่าพงศ์นะคะ ท่านนี้จะมีความรู้ความสามารถในด้านของ ธุรกิจเครือข่ายค่ะ มีประสบการณ์ด้านเครือข่ายมาแล้วมากกว่า 15 ปีนะคะ และท่านต่อมาก็คือคุณแนนนี่เกริวารีนั่นเองนะคะ พี่ๆน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างนะคะ คุณแนนนี่เป็นนักร้องนักแสดงที่ผันตัวเองมาทำธุรกิจนะคะ คุณแนนนี่จะมีความรู้ความสามารถในด้านการ ให้ความรู้แก่ สมาชิกอินดีมนะคะ พัฒนาความรู้ความสามารถให้กับสมาชิกอินดีมนะคะ อย่างเช่น mindset ความสำเร็จของคน สำเร็จเขาทำกันยังไงนะคะ คุณแนนนี่จะมีความรู้ความสามารถในด้านนี้มากๆเลยนะคะ ส่วนท่านต่อมาค่ะ คุณทุนตรงนะคะ หม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะคะ ท่านนี้มีความรู้ความสามารถในด้านของการเงินการลงทุนนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่มาแล้วมากมายนะคะ อย่างเช่นบริษัทเซ็นทรัลนะคะ และท่านต่อมาก็ค่ะ ก็คือคุณโจ้สมภพปั้นศรีนะคะ ท่านนี้จะมีความรู้ความสามารถในด้านของแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะคะ ท่านได้ออกแบบแพลตฟอร์มอินดีม แพลตฟอร์มพันล้านนะคะ ให้เราได้ใช้กันเนาะ แล้วก็ยังเป็นคนที่คิดค้นตู้บุญเติมนะคะ ที่อยู่ตามหน้าเซเว่นนะคะ อันนั้นก็เป็นผลงานของคุณโจ้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็บริษัทอินดีมของเรานะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ พศ 2561 นะคะ ตอนนี้ย่างเข้าปีที่ 3 แล้วนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่มีความน่าเชื่อถืออย่างแน่นอนนะคะ ไม่งั้นไม่ผ่านมาถึงปีที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ ใกล้ๆกับโรงเรียนเลิศล่า พี่ๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยนะคะ พนักงานที่นั่นยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ พี่ๆสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้นะคะว่าธุรกิจอินดีมของเราถูกต้องตามกฎหมายไหมนะคะโดยเข้าไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหรือว่าสคบนั่นเองเนาะสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะคะว่าธุรกิจอินดีมของเราจดทะเบียนสคบถูกต้องไหมนะคะ ถ้าพี่ๆจะเห็นเลยนะคะถ้าเข้าไป search นะคะบริษัทอินดีมของเราจะอยู่ลำดับที่295นะคะ เป็นบริษัทชื่อว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดนะคะ บริษัทของเราถูกต้องตามกฎหมาย 100% เลยค่ะเป็นบริษัทที่สีขาว 100% นะคะ สามารถมั่นใจได้นะคะว่าบริษัทของเราไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ แล้วก็บริษัทของเรานะคะยังได้ออกทีวีต่างๆนะคะรายการทีวีต่างๆมากมายนะคะอย่างเช่น รายการ เพชรรายการ Today Show นะคะเราก็ออกมาแล้วเนาะแล้วก็ยังมีรายการเพชรรามานะคะ รายการตีสิบด้วยเราก็ออกมาแล้วนะคะแล้วก็ กล้องสตอรี่อันนี้เราก็เพิ่งออกมาล่าสุดเลย บริษัทอินดีมนะคะมีโรงงานเป็นของตัวเองตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ลาวนะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่มีโรงงานได้รับมาตรฐาน ISO ด้วยนะคะและมีแหล่งวัตถุดิบสำคัญก็คือแหล่งน้ำพุแร่เย็นนะคะแล้วก็ข้าวหอมสามสีเมืองปายค่ะเป็นบริษัทที่ ช่วยเหลือแล้วก็กระจายรายได้สู่สังคมอย่างแท้จริงเลยนะคะคนที่อยู่ใกล้ๆโรงงานก็สามารถมีงานทำได้โดยไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพเพื่อหางานทำนะคะแล้วก็คนที่ปลูกข้าวหอมสามสีเมืองปายนะคะบริษัทเราก็กว้านซื้อหมดเลยแล้วก็ให้ราคาดีด้วยนะคะทำให้กระจายรายได้ไปสู่ชาวนาอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็นำตัว น้ำพุแร่เย็นแล้วก็ข้าวหอมสามสีเมืองปายเนี่ยค่ะมาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตสินค้าให้กับสมาชิกอินดีมได้กินได้ใช้กันนะคะ เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะอันนี้เจี๊ยบก็สรุปให้คร่าวๆประมาณนี้นะคะก็ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถทักมาหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านนะคะหรือว่าจะทักมาหาเจี๊ยบโดยตรงเลยก็ได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักมานะคะสวัสดีค่ะ